กรมการพัฒนาชุมชน มีเป้าหมายการพัฒนาให้ชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการ และพัฒนาตนเองสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เศรษฐกิจฐานรากมีความมั่นคง คนในชุมชนมีงาน มีอาชีพ มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้ครัวเรือนยากจนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถดำรงชีวิตได้ด้วยตนเอง จึงเกิดโครงการฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจนตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชนขึ้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาสมิง ได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจนตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชนขึ้น ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกิจกรรมในวันแรก มีนายวิจิตร แก้วกาหลง ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ได้ให้เกียรติมาบรรยายความรู้ทางวิชาการหัวข้อ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ สาม สร้างทางรอดสังคมไทย ได้แก่ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ทั้งนี้ นางสาวธนิดา เทียนคชาติ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอเขาสมิง ได้ร่วมถ่ายทอดแนวคิดในหัวข้อการวิเคราะห์สภาพปัญหาของครัวเรือนด้วย สี่ ทอ การจัดทำแผนครัวเรือน การวิเคราะห์อาชีพที่เหมาะสม และการจัดทำแผนฝึกอาชีพด้วยสัมมาชีพ สำหรับกิจกรรมในวันที่สอง เป็นการสาธิตฝึกอาชีพ โดยวิทยากรกลุ่มได้สาธิตการฝึกอาชีพ การทำไม้กวาดดอกหญ้าสำหรับทำความสะอาดบ้าน และการทำไม้กวาดปัดดอกสำหรับผลผลิตทางการเกษตร และหลังจากฝึกอาชีพแล้วได้มีการมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่เข้ารับการฝึกอบรม ได้นำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไป